รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขับรถเที่ยวอำเภอแก่งกระจาน ชมรีวิวที่พักของแก่งกระจานริเวอร์รีสอร์ท แวะไหว้พระขอพรเจ้าแม่กวนอิมปางพันมือที่สูงใหญ่ที่สุดในโลก ที่อุทยานประวัติศาสตร์พระโพธิสัตว์กวนอิม ชมพุทธศิลป์พระพุทธรูปเนื้อหินอ่อน และความงดงามที่วัดพุสวรรค์ นักท่องเที่ยวสายธรรมชาติและสายธรรมต้องไม่พลาดกับ focusthailand สัปดาห์นี้นะคะ สนับสนุนโดยแก่งกระจานริเวอร์รีสอร์ท สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ focusthailand นะคะ เทปนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมมาประเดิมรายการด้วยการท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพค่ะ เรียกได้ว่าประหยัดเวลาในการเดินทาง และก็เหมาะกับยุคน้ำมันแพงๆแบบนี้ด้วย จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ระยะทางนับจากกรุงเทพคร่าวๆ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ จุดท่องเที่ยวสำคัญของคนที่เที่ยวแก่งกระจานนั่นก็คือตัวเขื่อนแก่งกระจานค่ะ ซึ่งเป็นเขื่อนดินตั้งอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่นะคะ เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจมากๆ และนักท่องเที่ยวนิยมขับรถไปจอดบริเวณสันเขื่อนนะคะ แล้วก็แวะเก็บภาพเป็นที่ระลึกชมวิวนะคะ ซึ่งวิวที่นี่สวยมากค่ะ แล้วก็วิวของบริเวณสันเขื่อนด้านหนึ่งเนี่ย เราจะมองเห็นเป็นทะเลสาบ มีเกาะแก่งกว้างสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ แล้วก็ส่วนอีกด้านหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นภาพของชุมชนบ้านเรือนริมน้ำด้วย ซึ่งบริเวณใต้เขื่อนนะคะ ก็จะเป็นส่วนของที่พักมากมายเลยค่ะ และก็ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเรียงรายไปตามแนวของแม่น้ำเพชรบุรีค่ะ นอกจากจะเป็นที่พักที่ถูกใจคนรักธรรมชาติแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีกิจกรรม adventure สนุกๆ มาให้บริการนักท่องเที่ยวกันอีกด้วย วันนี้นะคะ เราพาทุกคนมาที่นี่ค่ะ แก่งกระจานริเวอร์รีสอร์ทหนึ่งในที่พักที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากตัวเขื่อนแก่งกระจานมากนักนะคะ ที่นี่ก็มีที่พักท่ามกลางธรรมชาติ บนพื้นที่กว้างๆเกือบ สี่สิบ ไร่เลยค่ะ หลังติดเขาหน้าติดริมแม่น้ำที่ยาวถึง ห้าร้อย เมตรกันเลยทีเดียว แก่งกระจานริเวอร์รีสอร์ทที่พักติดริมแม่น้ำเพชรบุรี โดยมีบ้านจำนวนทั้งหมด ห้าสิบห้า หลังนะคะโดยบ้านพักส่วนใหญ่จะแยกเป็นหลังๆค่ะ มีพื้นที่ส่วนตัว สามารถนำรถเข้าไปจอดได้ถึงหน้าบ้านพักเลย และขนาดของบ้านพักนะคะ ก็จะมีให้ลูกค้าได้เลือกกัน ตั้งแต่พักเป็นคู่ขนาด สอง ท่าน บ้านพักสำหรับครอบครัว สี่ ท่าน บ้านพักสำหรับกรุ๊ป แปด ท่าน และก็บ้านพักแบบหมู่คณะกรุ๊ปใหญ่ที่ สิบหก และก็ ยี่สิบ ท่านค่ะบ้านพักแบบ สอง ท่านนะคะ ก็จะเป็นบ้านพักที่มีเยอะที่สุดถึง สามสิบสาม หลังเลยค่ะ แถมยังมีหลายแบบให้ได้เลือกพักกันค่ะ อย่างโซนนี้นะคะ ภายนอกก็จะเน้นสีสันสดใส ส่วนภายในก็จะมีทั้งที่นอนขนาดใหญ่ แอร์ ตู้เย็น แล้วก็โต๊ะสำหรับนั่งเล่นด้วยค่ะส่วนบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านพักสำหรับสองท่าน เพิ่งทำใหม่เลยนะคะ เรียกว่ารังนางพญาค่ะ จะอยู่โซนลานกิจกรรม ความพิเศษก็อยู่ตรงที่ติดริมแม่น้ำ อัพวิวแม่น้ำกันได้แบบเต็มๆตาเลยค่ะถัดมาเป็นบ้านเอ็นค่ะ ที่อยู่ในพื้นที่ของโซนกิจกรรม ใกล้แม่น้ำเช่นกัน สำหรับสองท่านที่ต้องการเลือกห้องพักวิวแม่น้ำนะคะและถ้ากรุ๊ปใหญ่กว่านั้นก็จะมีบ้านขนาด สิบหก กับ สนับสนุนโดยแก่งกระจานริเวอร์รีสอร์ท
Come and fly away with me. Come and fly away with me.
แก่งกระจานริเวอร์รีสอร์ทนอกจากบริการเรื่องของที่พักในแบบบ้านเป็นหลังๆ ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแล้วนะคะ ก็ยังมีบริการลานกางเต็นท์ที่ใกล้ริมแม่น้ำ โดยลูกค้าสามารถนำเต็นท์มาเองได้ คิดค่าบริการเพียงคืนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อหลังเท่านั้นเองค่ะ
Come and fly away with me. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and
ในส่วนของกิจกรรมที่นี่เขาก็มีเพียบเลยนะคะ นอกจากกิจกรรมริมแม่น้ำเพชร เล่นน้ำหน้าที่พัก โดดหอสลิง ล่องแพยาง ก็ยังมีสวนน้ำขนาดใหญ่ พร้อมเครื่องเล่นสนุกๆ อย่างสไลเดอร์ยักษ์ ให้เราได้สนุกสนานกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ ริเวอร์ รีสอร์ท ลูกค้าสามารถเลือกจองห้องพักตามขนาดที่ต้องการได้เลยค่ะ หรือว่าจะเลือกจองแบบแพ็กเกจ สอง วัน หนึ่ง คืน เริ่มต้นที่ แปด ท่านขึ้นไป เพียงท่านละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะได้ที่พัก หนึ่ง คืน อาหาร สอง มื้อ เย็นวันแรกและเช้าก่อนกลับค่ะ และยังมีบริการเข้าสวนน้ำฟรี ล่องเรือยาง เรียกได้ว่ามีทั้งที่พักและกิจกรรมครบเลยค่ะ รีวิวที่พักในแบบของแก่งกระจานริเวอร์รีสอร์ทกันไปแบบพอหอมปากหอมคอแล้วล่ะค่ะ ที่เหลือก็รอแต่คุณผู้ชมออกไปสัมผัสบรรยากาศของที่พักแห่งนี้กันเอง ที่แก่งกระจานว่างวันไหนก็ลองแวะเวียนไปสัมผัส สนับสนุนโดยแก่งกระจานริเวอร์รีสอร์ท การท่องเที่ยวที่แก่งกระจานส่วนมากนักท่องเที่ยวนิยมเที่ยวแบบ สอง วัน หนึ่ง คืน วันแรกก็ขับรถชิลๆแวะหาที่พัก ทานอาหารทำกิจกรรมเบาๆ วันที่สองก็ทานอาหารเช้า ล่องแพยาง แล้วก็เตรียมตัวเดินทางกลับค่ะ ก่อนจะกลับนะคะ เวลาก็ยังพอมี เราแวะขับรถเที่ยวกันสักนิดนึงค่ะ เอาใจนักท่องเที่ยวสายธรรม แวะไหว้พระขอพรกันกับ สอง จุดเช็คอินที่สำคัญค่ะ จุดแรกนะคะก็จะเป็นวัดพุสวรรค์ วัดที่มีสถาปัตยกรรมงดงาม ใครๆที่แบบว่าชอบทำบุญเสริมสิริมงคลให้ชีวิตต้องมาเลยนะคะ ก็สามารถขับรถมาทำบุญทำสังฆทานที่วัดแห่งนี้กันได้ค่ะ โดยภายในวัดนะคะก็จะมีรูปปั้นองค์สมมุติเทพของพระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตรหินหยกขาว องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ประดิษฐานไว้ที่บริเวณแท่นด้านหน้าวัด และภายในวัดแห่งนี้นะคะ ก็ยังมีสันติเจดีย์ซึ่งจำลองมาจากจุฬามณีบนสวงสวรรค์ โดยมียอดสีทองสิบยอด หมายถึงบารมีสิบทัศนั่นเองค่ะ ใกล้ๆกับวัดพุสวรรค์จะเป็นอีกจุดที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ กับอุทยานศาสนาพระโพธิสัตว์กวนอิม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงศาสนาบนพื้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไร่ค่ะ ซึ่งก็แบ่งออกเป็นดินแดนต่างๆตามความเชื่อทางศาสนา โดยไฮไลท์ของอุทยานแห่งนี้นะคะ ก็อยู่ที่ความสง่างามขององค์เจ้าแม่กวนอิมปางพันเนตรพันกร ที่แกะสลักจากไม้การบูรหอมจากประเทศจีนค่ะ มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งก็เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมและก็ขอพร เจ้าแม่กวนอิมเป็นพระโพธิสัตว์ตามคติพุทธมหายานนะคะ ซึ่งก็มีต้นกำเนิดในประเทศอินเดียค่ะ โดยมีชื่อเรียกในภาษาสันสกฤตว่าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร องค์พระแม่กวนอิมถูกสร้างสรรค์ด้วยความงดงาม ทำจากไม้การบูรหอมของประเทศจีนค่ะ ที่ถูกแกะสลักด้วยความประณีต ด้วยความเป็นเทพแห่งความรัก ความเมตตา จึงมักมีผู้มีศรัทธาแวะเวียนมากราบไหว้บูชาเพื่อขอพรอยู่เสมอค่ะ และนี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและที่พักในอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีที่เรานำมาแนะนำเท่านั้นนะคะ เพราะว่าแก่งกระจานก็ยังมีที่เที่ยวสวยๆอีกมากมายที่รอให้คุณได้เดินทางไปสัมผัสความสวยงาม วันหยุดนี้ก็อย่ามัวรอช้านะคะ รีบเก็บกระเป๋าแล้วก็ขับรถไปสูดอากาศดีๆธรรมชาติสวยๆที่แก่งกระจานกันเลย แล้วกลับมาพบกับที่พักดีๆที่เที่ยวสวยๆกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Focus Thailand สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ